สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันเสาร์วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้านะครับวันนี้วันเสาร์ต้นเดือนนะครับวันเสาร์ที่หนึ่งในสัปดาห์ที่สามเทศกาลธรรมดานะครับวันนี้ จะเป็นบทอ่านจากธรรมนูญการแพร่ธรรมเรื่องพระศาสนจักรในโลกปัจจุบัน ของสภาสังฆนาวาติกันที่สองในหัวข้อบอกว่าธรรมล้ำลึกเกี่ยวกับความตายนะครับก็เขียนไว้บอกว่า ถึงแม้เรื่องความตายเป็นเรื่องเกินปัญญาของมนุษย์เรา พระศาสนจักรซึ่งรู้จักการไขแสดงของพระเป็นเจ้าก็ยืนยันว่าพระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์มาเพื่อให้มีความสุขในบั้นปลาย หลังจากความทุกข์เวทนา ในโลกนี้นอกจากนั้นความเชื่อของคริสตชนยังสอนว่าความตายฝ่ายร่างกายซึ่งถ้ามนุษย์ไม่ได้ทำบาปก็หลุดพ้นนั้น วันหนึ่งจะถูกปราบให้พ่ายแพ้เมื่อพระผู้ไถ่ทรงพระเมตตาและทรงฤทธิ์ทุกประการจะประทานความรอด ซึ่งเสียไปเพราะความผิดของมนุษย์เพราะพระเป็นเจ้าได้ทรงเรียกและยังคงเรียกมนุษย์ให้มาจงรักภักดีต่อพระองค์ด้วยสิ้นสุดจิตใจโดยร่วมมีส่วนตลอดไปในชีวิตพระเจ้าอันไม่รู้จักเสื่อมสลายของพระองค์พระคริสต์เจ้าทรงได้ชัยชนะนี้มาเมื่อทรงกลับคืนพระชนชีพโดยช่วยมนุษย์ให้พ้นจากความตาย ด้วยการสิ้นพระชนชีพของพระองค์สำหรับมนุษย์ทุกคนไม่ว่าใครที่ไตร่ตรองความเชื่อที่มีหลักแข็ง แรงพระสามารถ ให้คำตอบเกี่ยวกับอนาคตของเขาได้เมื่อเขากระวนกระวายและในขณะเดียวกันความเชื่อสามารถช่วยเขาร่วมสนิทในพระคริสต์เจ้ากับพี่น้องของเขาผู้ล่วงลับไปโดยให้ความหวังว่าเขาได้พบชีวิตที่แท้จริงในพระเป็นเจ้าแล้วแน่นอนความจำเป็นและหน้าที่บีบบังคับให้คริสตชนต้องสู้รบกับความชั่วโดยต้องทนทุกข์ลำบาก เป็นอันมากและต้องรับความตายแต่เมื่อได้มีส่วนในธรรมล้ำลึกแห่งปัสกา เมื่อได้ตายเหมือนพระคริสต์เจ้าและมีความหวังมั่นคงคริสตชนจะคอยต้อนรับการกลับคืนชีพที่กล่าวมานี้ไม่ใช่สำหรับผู้ที่เชื่อถึงพระคริสต์เจ้าเท่านั้นแต่สำหรับมนุษย์ทุกคน ที่มีน้ำใจดีและพันสถานทำงานอยู่ในใจของเขา โดยที่เราแลไม่เห็นทั้งนี้พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนเพื่อมนุษย์ทุกคนและเพราะกระแสเรียกสุดท้ายแท้จริงของมนุษย์ มีแต่ประการเดียวคือมาจากพระเจ้าดังนั้นเราต้องถือว่าพระจิตเจ้าโปรดให้มนุษย์ทุกคนมีโอกาสที่จะมีส่วนร่วมในธรรมล้ำลึกแห่งปัสกา โดยวิธีใดวิธีหนึ่งซึ่งพระเป็นเจ้าทรงทราบ ตามธรรมล้ำลึกเรื่องมนุษย์ซึ่ง ผู้มีความเชื่อเห็นอย่างแจ่มแจ้งอาศัยการแสดงที่คริสตชนรู้นั้นมีลักษณะเช่นนี้และใหญ่ยิ่งเช่นนี้เองฉะนั้นอาศัยพระคริสต์เจ้าและเดชะพระคริสต์เจ้าปริศนาเรื่องความเจ็บปวดและความตาย จึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้อย่างทะลุปรุโปร่งซึ่งถ้าเราไม่มีข่าวดีของพระองค์แล้วเราก็ไม่มีทางจะเข้าใจได้พระคริสต์เจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนชีพได้ชนะความตายด้วยการสิ้นพระชนของพระองค์และได้ประทานชีวิตแก่เราเพื่อว่าเมื่อเราได้เป็นบุตรบุญธรรมอาศัยพระบุตรแล้วเราจะได้เรียกโดยอาศัยพระจิตว่าอับบาข้าแต่พระบิดาครับพี่น้องพระสังฆนาวาติกันก็พูดอธิบายถึงเรื่องความตายนะอย่างชัดเจนนะครับความตายนั้นก็คือหนทางหนสุดท้ายที่เราจะจากโลกนี้ไปแล้วก็จะจะต้องอยู่กับพระเป็นเจ้าในสวรรค์ความหวังของเราก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ได้ก็คือโดยอาศัยองค์พระเยซูเจ้าผู้เสด็จมาในโลกนี้มารับสภาพเป็นมนุษย์และมาไถ่บาปพวกเราทุกๆคนนั่นเองนะครับนี่คือความเชื่อของเราซึ่งเป็นคริสตชนอย่างนั้นและในวันนี้เองพระสภาสังฆวาติกันที่สองเนี่ยก็ยังพูดพูดถึงพี่น้องที่ไม่ได้เป็นคาทอลิกไม่ได้เป็นคริสตชนด้วยเพื่อนเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายทุกคนในโลกนี้ พระเป็นเจ้าก็สร้างมาและพระองค์ก็ในชุมความเชื่อของเราเป็นอย่างนั้นนะพระเจ้าสร้างมาและพระเยซูเจ้านั้นก็เสด็จลงมาในโลกนี้ไม่ใช่สำหรับคนใดคนหนึ่งแต่สำหรับทุกๆคนด้วยเพราะฉะนั้น ในความหวังเราก็จึงเชื่อมั่นว่าพระเป็นเจ้าก็มีวิธีการสำหรับผู้ที่ไม่รู้จักพระเยซูเจ้าแต่ว่าเจริญชีวิตอย่างดีเจริญชีวิตอย่างมีคุณธรรมแล้วก็เจริญชีวิต ไม่มีมลทินใดๆนะก็จะได้ รับพระพรได้รับความรอดจะได้กลับเป็นขึ้นมาเหมือนกับที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงบอกและทรงกระทำแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องขอให้เราแต่ละคนนะครับได้มั่นใจได้ พยายามประพฤติปฏิบัติตนอย่างดีในแต่ละวันนะครับในปีนี้ซึ่งเป็นปีศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมปี ผู้จริกแห่งความหวังเพราะฉะนั้นที่บอกแล้วนะความหวังของเราก็คือความหวังสุดท้ายและความหวังสูงสุดนั่นก็คือหวังที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้านั่นคือหวังที่จะได้ไปสวรรค์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเจริญชีวิตในจิตอารมณ์ในคำสอนในแบบอย่างในคำเทศหรือว่าคำประกาศหรือว่าสิ่งที่พระองค์พระเยซูเจ้าได้ทรงบอกเราได้ผ่านทางพระวาจาผ่านทางคนไหนคนนี้เหตุการณ์ใดเลยก็ตามขอให้เราได้มีความเข้มแข็งและเข้าใจถึงความรอดที่แท้จริงซึ่งเราทุกคนจะต้องก้าวไปและก้าวไปให้ถึงให้ได้นะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ